เจอกันอีกครั้งกับผมคนใดคนเดิมนะก็ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะรู้เลยว่า คลิปที่แล้วเราโดนไปในระดับหนึ่งนะระดับหนึ่งคือยังไงก็คือ โอเคแหละเข้า free game ง่ายๆเข้า free game ง่ายๆแต่ เข้าเราไม่แตกเข้าไปทำไมไม่รู้เข้าไปเราไม่แตกนะ ก็โอเคมาวันนี้มาแก้แค้นคืนก็นี่แหละ ทุนเดิมทุน200แล้วก็ที่เราไปแตกไว้ bet 7รอบล่าสุดนะ ไปเริ่มจาก bet ที่ น่าจะไว้วางใจได้ที่สุด bet 4เข้า free game ง่ายมากเลยนะ อันนี้ผมเล่นต่อเนื่องกันเลยนะผมแค่แบบไปถอนออกแล้วกลับมาใหม่นะ โบ๊ะไป ยังเข้า free game ง่ายอยู่นะวะ ชิบ ชิบเอ้ย มันเข้า free game ง่ายกว่าเดิมนะ มันเข้า free game ง่ายนะแต่ว่ามันไม่แตกว่ะมันก็แตกนะแต่ว่า เวลาเราเข้า free game เราก็หวังว่ามันถึง100เท่าใช่ไหม แต่ รอบเมื่อกี้คือแบบ เนี่ยมันมาแบบอย่างเช่น bet 4มันมาสัก200กว่าบาทเกือบ300อย่างเงี้ย ตีก็ประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์70เท่าอย่างเงี้ยมัน รู้สึกเหมือนกับ นะ มันไปได้ไกลกว่านั้นไงมันไปได้สุดกว่านั้นไง นี่ไง นี่ไงเฮ้ยมีแววว่ะ เหมือนจะกู้คืนได้หรือเปล่า หรือเปล่าไม่รู้ โอเค โอเคเฮ้ย วันนี้ส่งได้ว่ะ วันนี้ส่งได้ว่ะ จริงๆวันนี้ส่งได้จริงๆ วันนี้ส่งได้นะ วันนี้ส่งได้นะ380 348นะ ก็ยังไม่ถึง100เท่าแต่ก็ ดีขึ้นดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้น โอเค ชอบวันนี้ว่ะมันเข้าฟรีเกมง่ายนะ แต่มันไม่มีอันไหนแตกแบบถูกใจสักอันเลย ไม่รู้ทำไม ไป เอาจริงดิ เอาจริงดิ ไหลได้ก็ไหลไปก่อนใช่ไหม สวย 100ก็ได้อยู่นะ ไม่แย่177ไม่แย่ไม่แย่ แต่มันยังไม่ดี มันยังไม่ดีมันดีได้มากกว่านี้นะ โอเค ไหลได้อยู่นะยังไหลได้อยู่ โอเค72ไม่เหมือนจะเป็นทรงเดิมๆอีกแล้วอะ เนี่ยทรงเดิมเลย ปึ๊บ ปึ๊บ มันเป็นทรงเดิมจริงๆด้วยว่ะ มันแตกนะแต่ว่ามันแบบไม่ถึง100เท่าอ่ะ แต่เราไม่ได้ซื้อฟรีเกมไงมันก็เลยยังดูคุ้มอยู่ถ้าเป็นเกมที่ต้องแบบซื้อฟรีเกมหรือ อีกแล้วอ่ะ เนี่ยวันเนี้ยมันเข้าฟรีเกมง่ายนะแต่มัน เข้าฟรีแล้วไม่แตกเนี่ยเข้าใจไหม เข้าฟรีเกมง่ายแต่เข้าแล้วไม่แตกไง ประเด็นคือมันเข้าแล้วไม่แตก มันเข้าแล้วไม่แตกเนี่ยมันเข้าแล้วไม่แตกเนี่ยเพราะ มันโอเคมันเข้ามาแล้วเนี่ยแต่มันเข้าแล้วไม่แตกประเด็น มันยังไงวะ มันมีเรื่องให้หงุดหงิดตลอดเลย วันนี้เอาจริงมาจองเวนี้หงุดหงิดนะเนี่ย ดูการไหลดูการแตกมันแบบ ไม่มีอะไรเข้าที่เข้าทางสักอย่างเลยวันนี้ มา เบิ่มเบิ่มหน่อยเบิ่มเบิ่มหน่อยเบิ่มเบิ่มคือลือหน่อย เบิ่มเบิ่มคือลือหน่อย เบิ่มเบิ่มคือลือหน่อย สวย มัน ในข้อนี้จริงๆเหรอ จะได้ข้อนี้จริงๆเหรอผมไม่เข้าใจว่ะหงุดหงิดว่ะ โอเคฮะพักก่อนแล้วกันผมรู้สึกผมหงุดหงิดกับมาจองเววันนี้นะ หงุดหงิดแบบหงุดหงิดจริงๆอ่ะ มันเข้าฟรีเกมโอเคมันแตกมันกำไรมาทุน2แล้วจบ1,400มันโอเคฮะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายที่ คูณ100เท่าจากฟรีเกมจะรู้ว่าถ้าเกิดเข้าฟรีเกมง่ายขนาดว่าแบบ เข้า3รอบ4รอบแล้วมันยังกำไรไม่ถึง100เท่าสักรอบ หงุดหงิดฮะหงุดหงิดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างนั้นวันนี้ก็ยังบวกอยู่ไปเจอกันใหม่บ๊ายบายฮะ